สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงของวันที่ยี่สิบสี่ในวันนี้ครับคุณผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลหรือที่เรียกว่าคริสต์มาสอีฟนะครับหลายๆคนก็มีการวางแผนในการที่จะไปเฉลิมฉลองกับเพื่อนๆและกลุ่มของคนทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเดินทางนะครับก็ควรระมัดระวังในการขับรถถ้าหากเป็นไปได้นะครับก็ควรนะครับคุณผู้ฟังเมาไม่ขับหรือว่าดื่มก็ห้ามขับเลยนะครับคุณผู้ฟังเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองความปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางและความปลอดภัยต่อท้องถนนนะครับที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จากอาการมึนเมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เองนะครับก็มีการกวดขันกันอย่างเข้มงวดในการที่จะไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุรวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาลคุณผู้ฟังท่านใดที่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าลืมวางแผนให้ดีนะครับคุณผู้ฟังเพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองและผู้ที่ใช้ถนนร่วมกันนะครับ เราพูดถึงรายละเอียดของข่าวกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของนางสาวแองเจล่าเจนแมคโดนัลล์เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมคารวะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในโอกาสเข้ารับหน้าที่นะครับสรุปสาระสำคัญทางด้านการหารือดังนี้นะครับคุณผู้ฟังโดยทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการกล่าวยินดีนะครับกับในส่วนของเอกอัครราชทูตออสเตรเลียเนื่องในโอกาสเข้ารับการทำหน้าที่พร้อมนะครับอวยพรในการปฏิบัติหน้าที่อย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จโดยทางด้านของทางรัฐบาลเองนะครับก็ได้ยินดีนะครับในการร่วมมือในการสนับสนุนปฏิบัติหน้าที่นะครับของท่านเอกอัครราชทูตออสเตรเลียอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้งมากยิ่งขึ้นตลอดจนในการผลักดันนะครับความร่วมมือนะครับในสาขาที่ทั้งสองประเทศเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับให้ก่อเกิดเป็นผลเป็นรูปธรรมรวมทั้งนะครับขอบคุณครับออสเตรเลียที่สนับสนุนไทยในการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่ผ่านมาซึ่งไทยนะครับในฐานะเจ้าภาพก็บรรลุความสำเร็จในการจัดประชุมครั้งที่ผ่านมาตามที่ตั้งใจไว้ในส่วนของเอกอัครราชทูตออสเตรเลียเองนะครับก็ได้มีการขอบคุณประเทศไทยและท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับที่สละเวลาในการให้เข้าเยี่ยมคารวะในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีนะครับที่ได้มีการครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตเจ็ดสิบปีไทยออสเตรเลียสะท้อนถึงนะครับมิตรภาพนะครับที่พิเศษและแน่นแฟ้งของทั้งสองประเทศโดยออสเตรเลียนะครับยืนยันนะครับจะสานต่อความร่วมมือในฐานะหุ้นส่วนทางด้านยุทธศาสตร์พร้อมชื่นชมนะครับการทำงานของรัฐบาลไทยโดยเฉพาะนะครับการเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมเอเปกที่ผ่านมาซึ่งสามารถนะครับจัดงานได้อย่างยอดเยี่ยมสร้างความประทับใจให้แก่ผู้นำนะครับแต่ละประเทศทุกท่านตลอดจนนะครับชื่นชมศักยภาพทางด้านของสาธารณสุขของไทยที่สามารถรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้นะครับทางด้านของการค้าการลงทุนเองนะครับทั้งสองฝ่ายก็ยินดี ที่จะมีการค้าระหว่างกันที่มีแนวโน้มที่จะมีการฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำทางด้านของการลงทุนและการประกอบธุรกิจต่างๆร่วมกันในสาขาที่ทางออสเตรเลียสนใจและมีความเชี่ยวชาญทางด้านของท่านเอกอัครราชทูตออสเตรเลียนะครับก็ยินดีที่จะผลักดันความร่วมมือระหว่างกันเพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า นั่นเองทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ขอบคุณออสเตรเลียที่ได้มีการบริจาคนะครับวัคซีนไฟเซอร์ให้แก่ไทยจำนวนกว่า สี่แสนห้าหมื่น ล้านโดสนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือนะครับที่เป็นรูปธรรมระหว่างทั้งสองประเทศและยืนยันนะครับที่จะร่วมมือกับออสเตรเลียในการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะนะครับการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อเป็นการรับมือกับโรคระบาดและโรคอุบัติใหม่ขณะที่เอกอัครราชทูตออสเตรเลียครับก็เห็นพ้องและยินดีนะครับในการจัดตั้งศูนย์ เอ ซี พี เอช อี อี ดี ในไทยนะครับซึ่งเชื่อมั่นนะครับว่าจะเป็นศูนย์กลางความร่วมมือระหว่างประเทศในการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขได้อย่างมีประสิทธิภาพทางด้านของการท่องเที่ยวเองนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็เน้นย้ำในการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายหลังการเปิดประเทศเนื่องจากไทยและออสเตรเลียนะครับมีความสัมพันธ์ระดับนานาชาติและระดับประชาชนอย่างใกล้ชิดซึ่งเอกอัครราชทูตออสเตรเลียเองก็เห็นพ้องนะครับว่าชาวออสเตรเลียนะครับเดินทางมาประเทศไทยนะครับเป็นจำนวนมากโดยในปีที่ผ่านมานะครับก็มากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คนและภูเก็ตนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายสำคัญในการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยเชื่อมั่นนะครับว่าอนาคตนะครับจะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันได้อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้กล่าวนะครับว่ารัฐบาลและตนเองเนี่ยพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในส่วนที่จะเป็นประโยชน์ของประเทศและพี่น้องประชาชนรวมไปถึงชาวออสเตรเลียด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับมีเป้าหมายในการผลักดันให้พี่น้องประชาชนมีความมั่นคงทางด้านสุขภาพโดยมุ่งเน้นในการป้องกันการส่งเสริมรักษาสุขอนามัยในทุกช่วงวัยนะครับโดยสำนักงานประกันสุขภาพได้มีการขยายระยะเวลาในการรับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปตามสิทธินะครับปีละหนึ่งครั้งจากเดิมนะครับสิ้นสุดตั้งแต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังและขยายระยะเวลาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการดูแลนะครับผู้ประกันตน ให้เข้าถึงนะครับสิทธิการให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวนะครับว่า ทั้งนี้นะครับเนื่องจากสถานการณ์จากโรคไข้หวัดใหญ่นะครับเป็นอีกหนึ่งโรคนะครับที่พบบ่อยในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ครับคุณผู้ฟังจึงขอเน้นย้ำนะครับให้ผู้ประกันตนนะครับที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปใช้สิทธิฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับโดยเหลือระยะเวลาเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นนะครับคุณผู้ฟังซึ่งอาจจะทำให้ผู้ประกันตนนะครับเสียสิทธิในการดูแลสุขภาพดังนั้นนะครับผู้ประกันตนที่ประสงค์จะเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถเข้ารับการบริการได้นะครับที่สถานพยาบาลตามสิทธิของผู้ประกันสังคมโดยติดต่อนะครับนัดหมายการฉีดวัคซีนกับสถานพยาบาลล่วงหน้าก่อนเข้ารับการบริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมโดยโทรศัพท์หมายเลขนะครับ ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์ และผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทางสายด่วนนะครับที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนข่าวต่อไปครับคุณผู้ฟังทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับคุณผู้ฟังได้มีการชี้ช่องทางเกี่ยวกับในส่วนของอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับของไทยเองฮะสามารถเจาะตลาดจีนได้อย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ฟังโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศครับชี้ช่องทางนะครับผู้ประกอบการไทยส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงเจาะตลาดจีนรองรับนะครับความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นแนะเปิดตัวสินค้านะครับผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซใช้ผู้มีชื่อเสียงนะครับช่วยทำการตลาดนะครับและเข้าร่วมงานแสดงสินค้าชี้สินค้า high-end มีส่วนผสมนะครับธรรมชาติออร์แกนิกได้รับความนิยมนะครับสูงในกลุ่มผู้บริโภคหนุ่มสาวทางด้านของนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับเปิดเผยนะครับว่าตามนโยบายของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมนะครับทำการสำรวจลู่ทางในการส่งออกนะครับให้กับสินค้าไทยในต่างประเทศซึ่งล่าสุดนะครับก็ได้รับรายงานจากนางสาวชนิดานะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองชิงเต่าสาธารณรัฐประชาชนจีนถึงโอกาสนะครับในการขยายตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับของไทยเข้าสู่ตลาดจีนซึ่งปัจจุบันนะครับมีการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องรองรับความต้องการนะครับในการเลี้ยงสัตว์ของชาวจีนทำให้อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับมีโอกาสในการเติบโตนะครับตามที่คาดทั้งนี้นะครับปัจจุบันเองผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์นะครับและของใช้นะครับในชีวิตประจำวันของสัตว์เลี้ยงนะครับครองส่วนแบ่งตลาดนะครับในสัดส่วนมากที่สุดโดยผลิตภัณฑ์อาหารเลี้ยงสัตว์นะครับในจีนตั้งแต่ในปี สองพันสิบเก้า มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อย ล้านหยวนหรือว่าประมาณ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับคุณผู้ฟังและในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจากจำนวนประชากรนะครับที่มีฐานะโสดนะครับและมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นทำให้นะครับมีความต้องการในการเลี้ยงสัตว์มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันใครที่สนใจนะครับอยู่ในภาคส่วนของอุตสาหกรรมดังกล่าวก็สามารถขยายช่องทางแล้วก็ขยายตลาดไปยังประเทศจีนได้เพิ่มขึ้นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์เองก็ได้มีการเดินหน้าพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมผู้ประกอบการไทยตามนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่มีการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับสินค้าไทย ตอบโจทย์เมกะเทรนด์โลกนะครับด้านสิ่งแวดล้อม การท่าธุรกิจคาร์บอนต่ำ พร้อมนะครับร่วมมือนะครับกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเป็นการผลักดัน เอส เอ็ม อี ให้สามารถรับการรับรองนะครับ Carbon Footprints มุ่งหวังนะครับสร้างผู้ประกอบการ บี ซี จี Hero โชว์ผลงานนะครับอย่างเป็นรูปธรรมและวัดผลได้ โดยได้มีการตั้งเป้าหมายนะครับในการเป็นส่วนหนึ่งในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนนะครับ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตัน คาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากผู้ประกอบการนะครับหน้ารองนะครับ สิบ ราย ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมเสวนาและพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยความร่วมมือในการส่งเสริมผู้ประกอบการในด้านการบริหารก๊าซเรือนกระจก ระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก โดยมีปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับร่วมเป็นสักขีพยานพร้อมทั้งในการเชิญผู้บริหารองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกทูตพาณิชย์มาร่วมถ่ายทอดทิศทางและโอกาสในการเติบโตของภาคธุรกิจในตลาดต่างประเทศที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและน่าจะเป็นตัวอย่างผู้ประกอบการที่มีนโยบายทางด้านเชิงธุรกิจลดคาร์บอนต่ำมาร่วมกันถ่ายทอดประสบการณ์อีกด้วยนั่นเองนะครับในส่วนช่วงท้ายปีแบบนี้ครับคุณผู้ฟังในหลายๆพื้นที่เองหลังจากที่ได้มีการเปิดประเทศนะครับก็ได้มีการเปิดโพลครับคุณผู้ฟัง สิบ จังหวัดนะครับที่มีนักท่องเที่ยวนะครับและสามารถสร้างรายได้สูงที่สุดในประเทศไทยในช่วงปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟัง โดยการท่องเที่ยวไทยนะครับเผยตัวเลขนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวไทยฟื้นตัวนะครับโดยมีข้อมูลนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับของปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีจังหวัดที่ทำรายได้นะครับจากการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศนะครับสูงที่สุด สิบ อันดับนะครับคุณผู้ฟังโดยอันดับที่หนึ่งนะครับนั่นคือจังหวัดภูเก็ตนั่นเองซึ่งสามารถสร้างรายได้ไปกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อันดับสองนะครับชลบุรี หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท อันดับสามนะครับสุราษฎร์ธานี เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับสี่นะครับจังหวัดเชียงใหม่ สี่พันสองร้อย ล้านบาท อันดับห้านะครับสงขลา สามพันหกร้อย ล้านบาท อันดับที่หกนะครับพังงา สองพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับเจ็ดนะครับเชียงใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อันดับที่แปดนะครับกระบี่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท อันดับที่เก้านะครับประจวบคีรีขันธ์แปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท และอันดับที่สิบนะครับจังหวัดหนองคาย ห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เดินทางมาเยือนประเทศไทยมากที่สุด สิบ อันดับแรกนะครับจากประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ลาว เวียดนาม เกาหลีใต้ สหรัฐอาณาจักร สหรัฐอเมริกา กัมพูชา และเยอรมัน รัฐบาลนะครับก็พยายามเดินหน้าในการสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ โดยได้มีการดำเนินในหลายมาตรการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขยายระยะเวลาพำนักให้ชาวต่างชาติ การส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทย ซึ่งก็เพื่อเป็นการดึงดูดเม็ดเงินนะครับเข้ามาในประเทศให้ได้มากยิ่งขึ้น กระจายรายได้นะครับไปยังพื้นที่ต่างๆ สร้างการเติบโตและความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในประเทศนั่นเองนะครับ ในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปฟังสกู๊ปพิเศษนะครับของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ
ฝ่าพระบาททรงอยู่เคียงข้างพระสกนิกรเสมอ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ วันนี้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กว่า สี่พัน โครงการ ได้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งของหลายจังหวัดในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่าง และเป็นเครื่องมือสร้างภูมิคุ้มกันปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอย่างได้ผล เขื่อนขุนด่านปราการชล กลไกการแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งให้กับจังหวัดนครนายกและใกล้เคียง โครงการไบโอดีเซล ทดลองใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลเป็นผลสำเร็จ พระราชดำริด้านพลังงานทดแทน กระตุ้นให้คนไทยหันมาใช้พลังงานอย่างประหยัด และเห็นคุณค่าของพลังงานทางเลือก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ช่วงเวลาแห่งความสุขและความปลื้มปิติของคนไทยที่ได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ซึ่งในเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายโคฟี่ อานันต์ เลขาธิการสหประชาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ เพื่อถวายการสดุดีพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระวิริยะอุตสาหะในการพัฒนาอย่างยั่งยืนและยกระดับความเป็นอยู่ของปวงชนชาวไทย ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีเมื่อเดือนมิถุนายน ในงานฉลองและพระราชทานเลี้ยงพระกรยาหารค่ำแด่พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ยี่สิบห้า ประเทศ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม ในฐานะทรงเป็นพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ มีพระราชดำรัสถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ความตอนหนึ่งว่า ฝ่าพระบาท มิเคยอยู่ห่างไกลจากประชาชนของพระองค์ มิเคยมีพระราชดำรัสให้ประชาชนเป็นเพียงผู้ฟังคำสั่งหรือบริวาร ในทางตรงกันข้าม ฝ่าพระบาททรงอยู่เคียงข้างพระสกนิกรของพระองค์ และทรงร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนชาวไทยตลอดมา คำประกาศราชสดุดีจากผู้นำทั่วโลกเป็นประจักษ์พยานถึงพระปรีชาสามารถและพระเกียรติคุณอันเป็นที่เล่าขานชื่นชมในหมู่ชาวโลก หากแต่รางวัลแห่งความสำเร็จที่มีค่าสูงสุดที่พระองค์ทรงมุ่งหวังนั้นปรากฏชัดอยู่ในพระราชสัตยาธิสถานในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทรงมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจสมดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งไว้ทุกประการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีแห่งความปิติยินดีของปวงชนชาวไทยอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และหากจะมีทางใดที่ปวงชนชาวไทยจะแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ก็ควรจะนำความในพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่คนไทยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปปฏิบัติ อันมีใจความสำคัญที่ทรงขอให้คนไทยช่วยกันรักษาคุณธรรมที่เป็นที่ตั้งของความรักความสามัคคี ดังความตอนหนึ่งว่า ขอให้ท่านทั้งหลายในสมาคมนี้ทั้งประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า รักษาจิตใจและคุณธรรมนี้ไว้ให้เหนียวแน่น และถ่ายทอดความคิดจิตใจนี้กันต่อไปอย่าให้ขาดสาย เพื่อให้ประเทศชาติของเราดำรงยืนยงอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขทั้งในปัจจุบันและในภายหน้า
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่อยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยเปิดรับสมัครทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือชายไทยผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเป็นผู้ที่ยังไม่เคยถูกเรียกเข้าเป็นทหารกองประจำการเพื่อบรรจุในกองพันระวังป้องกันสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทยและกองพันทหารสื่อสารกองบัญชาการกองทัพไทยโดยสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้สมัครที่ผ่านการคัดเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ในสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยโดยไม่ใช้คุณวุฒิพิเศษเพื่อลดวันรับราชการทหารกองประจำการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ อาร์ ซี เอ็ม หกหก ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช หรือสมัครด้วยตนเอง ณ หน่วยทหาร หรือสำนักงานสัสดีกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานสัสดีจังหวัด หรือหน่วยสัสดีเขต หน่วยสัสดีอำเภอที่อยู่ใกล้และสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดภูมิลำเนา